สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวในถิ่น เอมิเรตส์ สเตเดียม ครับ ของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ทีมจ่าฝูง เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีช่วงเวลาที่สะดุดครับ หลายๆนัดติดต่อกัน มันเริ่มต้นตั้งแต่การที่ออกนำลิเวอร์พูลไปก่อน สองประตูต่อศูนย์ สุดท้ายถูกลิเวอร์พูลตามตีเสมอเป็น สองประตูต่อสอง วันนั้นคนว่าทางด้านกานิชาก้ามากครับว่าเป็น ต้นเพลิงนะ ต้องใช้คำนี้ได้เลยไหม เป็นต้นเพลิงของความเสียหายจากวันนั้นจนถึงวันนี้เลยทีเดียว หลังจากที่เสมอกับลิเวอร์พูลมา สองประตูต่อสอง แมตช์ต่อมาอาร์เซนอลกับเวสต์แฮม ด้วยสถานการณ์เดียวกันเลยครับ สองศูนย์ ถูกไล่ตามตีเสมอเป็น สองสอง จากนั้นพอไปเจอเซาท์แฮมป์ตัน คราวนี้น็อตหลุดกว่าเดิมอีกกลายเป็นถูกเซาท์แฮมป์ตันแซงไปก่อนบ้าง แต่สุดท้ายเขาก็ยังสู้จนทีม กลับมาได้ เป็นการเสมอที่ สาม นัดที่เสมอเนี่ย นัดสุดท้ายเนี่ยดีที่สุด เพราะว่าเป็นนัดที่โดนนำแต่ว่าไม่ยอมไม่ยอมแพ้ไล่กลับมาจนได้หนึ่งแต้มก็ยังดี แต่คำว่าก็ยังดีเสร็จแล้วก็ไปเจอคู่แข่งโดยตรงอย่างแมนซีครับ วันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นถล่มอาร์เซนอลไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง เป็นวันสำคัญที่ทำให้ช้างนั้นตกลงมาจากต้นไม้จริงๆเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็กลับมาสู้ใหม่ เริ่มต้นแพ้แล้วไม่เป็นไรไปต่อ เอาชนะเชลซีมาได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง เอาชนะนิวคาสเซิลมาได้ ศูนย์ ประตูต่อสอง จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันมันเหลือการแข่งขันอีก สาม นัดครับ ที่ให้ได้ลุ้นให้ได้ต่อสู้กับสถานการณ์ที่ ต้องบอกว่าหลายคนนั้นบอกว่าเสียเปรียบ เพราะว่าแข่งมากกว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยหนึ่งนัด แถมยังมีแต้มที่ตามหลังอยู่อีก แต่ว่ามันแค่ ถ้าเอาแต่มุมมองของผมว่ามันแค่แต้มเดียวเองนะครับ มันไม่ได้ตามห่างอะไรกันมากมาย แล้วมันก็มีสิทธิ์ด้วยซ้ำที่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจะสะดุด เพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอย่าลืมนะครับ ในวันแข่งขันจากวันนี้จนถึงวันสุดท้ายเนี่ย วันสุดท้ายคือวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ วันจบฤดูกาล มันมีเวลาเท่ากันคือ สิบแปด วัน สิบแปด วันของอาร์เซนอลเนี่ยใช้เวลาเตะ สาม นัด มันมีระยะเวลาเลนที่ได้รับการเรียกความฟิต ให้ฟื้นความฟิตได้นู่นได้มีการ rotate ไม่ไม่ต้อง rotation เพราะว่ามันได้พักอย่าง พอเพียงนะครับ แม้แต่ตัวที่เจ็บไปแล้วตัวที่ปิดเทอมยาวก็ไม่เป็นไร แต่ตัวที่อยู่ก็มีกำลังที่สามารถสามารถคืนได้ทันแหละ เพราะด้วยความที่จำนวนนัดที่น้อยกว่า ผิดกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ต้องเล่นมากกว่าหนึ่งนัด โอเค โปรแกรมที่เหลือในมือมันอาจเป็นทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบ แน่นอนด้านบวกนั่นหมายความว่าถ้านัดในมือแค่เสมอก็จะห่างสองแต้ม ถ้าชนะจะหนีไปเป็นสี่แต้มเลยทีเดียว แต่มันอยู่ในความหมายที่เรียกว่าเหมือน what if อะครับ ถ้าเกิดสิ่งนี้แล้วจะเป็นอย่างนี้ แต่มันยังไม่เกิดไงครับ มันเป็นเรื่องที่ยังมาไม่ถึง เหลืออีกสี่นัดสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นการไปเยือนถึงสามนัดเตะในบ้านนัดหนึ่งและนัดที่เตะในบ้านเนี่ยเจอกับเชลซีเชลซีที่ฟอร์มไม่เอาไหนเลยนะครับแต่ว่าเริ่มกลับมาชนะแล้วครั้งแรกของแฟรงค์แลมพาร์ดและไม่รู้ว่าจะเป็นบันไดทำให้ชนะอย่างต่อเนื่องและเก่งขึ้นและแกร่งขึ้นหรือเปล่า การออกไปเยือนสามนัดอาจจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เยือนเอเวอร์ตันที่ล่อแร่เต็มทนครับแต่ล่าสุดก็ชนะมาห้าประตูต่อหนึ่งโอ้ น่ากลัวเลยทีเดียวนะครับต้องไปเยือน เอ่อไบรตันซึ่งแหมปีนี้ก็รู้ว่าไบรตันนี่ โหดร้ายแค่ไหนนะในการเจอทีมใหญ่รวมไปถึงเบรนท์ฟอร์ดด้วยเช่นกันแต่เชื่อเลยครับว่าแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่กลัวหรอกเพราะว่าสถานการณ์ที่เก็บชัยชนะมาอย่างต่อเนื่อง สบายมากประสบการณ์ความเก่าเกม squad depth อันนี้ที่ทำให้แมนซีไม่กลัวอาร์เซนอลแต่อาร์เซนอลครับสามนัดที่เหลือ เจอทีมยากยากไหมไม่รู้นะเปิดบ้านเนี่ยเจอกับไบรตันเนี่ยอันนี้ผมว่าน่าจะยากสุดในโลนี้ในสามนัดที่เหลือเพราะไบรตันนี่เป็นทีมจอมแสบกับทีมใหญ่พูดกี่ครั้งกี่หนก็พูดเรื่องนี้แม้จะต้องเสียตัวเกมแฮมพอตเตอร์ไปคนที่เข้ามาแทนอย่างเดซบี้ก็ทำทีมได้ดีเหมือนเดิมผู้เล่นยิ่งเล่นยิ่งเฉิดฉายยิ่งเล่นเหมือนกับว่าสิ้นฤดูกาลเนี่ยจะขายออกได้ทุกคนเลย <laughs> นะครับตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันทาดิกแลมเต้ยันเอ่อมอยเซสไกเซโดนะที่มีข่าวกับตัวอาร์เซนอลเองด้วยนะครับวันนี้ได้เห็นฟอร์มกันแน่นอนในนัดต่อไป ด้านมิโตมะทางด้านของอเล็กซ์แม็กอลิสเตอร์โอ้โหมากมายไปหมดเลยนะครับจากนั้นก็จะออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งอยู่ในโซนตกชั้นหนีตกชั้นผมว่าแมตช์นี้น่ากลัวที่สุดในการที่จะต้องออกไปเยือน แล้วก็จะต้องเจอกับทีมที่ต้องหลังพิงฝาแล้วก็จะสู้อย่างเต็มที่วิ่งสู้ฟัดวิ่งแหลกเลยแมตช์นี้น่ากลัวแมตช์สุดท้ายสิครับผมว่าสบายสบายเพราะว่าทางด้านวูฟแฮมตันเนี่ยเป็นทีมที่ หลุดจากวงโคจรการลุ้นใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องลุ้นหนีตกชั้น ไม่ได้ลุ้นพื้นที่ยุโรปด้วยแม้ว่าจะเก็บชัยชนะไปจนถึงวันสุดท้ายก็ไม่น่าทันแต่ ข้อดีก็อาจจะเป็นข้อเสีย การที่ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยทำให้แมตช์นั้นเล่นอย่างไม่มีความกดดันแล้วบอลที่เล่นอย่างไร้ความกดดัน มันมักจะทำในสิ่งที่ไม่ค่อยผิดพลาดเหมือนตอนนี้อาร์เซนอลสะดุดมาสามนัดติดนั่นแหละมันเกิดจากความกดดันที่ทำให้เกิดความผิดพลาด ก็ต้องรอลุ้นกันดูครับว่าเป็นสองทีมที่เหลือสุดท้ายแล้วถ้าทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บแต้มในนัดต่อไปได้เรื่อยๆ แฟนบอลก็จะบอกว่าอาร์เซนอลเริ่มหมดหวังลงไปเรื่อยๆเช่นกันแต่ผมว่ากว่าจะถึงวันที่ยี่สิบแปด แต้มจะยังไม่ขาดจะยังได้สู้ได้ลุ้นกันถึงวันสุดท้ายแล้วอย่าลืมว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังมีอีกหนึ่งนัดที่จะต้องเจอกับเรอัลมาดริด ต้องใช้สุดยอดพละกำลังนะฮะแล้วก็สมองสมองสมาธิไปมุ่งมั่นกับถ้วยนี้เพราะว่านี่เป็นถ้วยที่แมนซีต้องการมากกว่าถ้วย premier league ด้วยซ้ำหากพูดกันจากเบื้องลึกเบื้องหลังจริงที่เป๊ปก็เคยออกมายอมรับในเรื่องนี้ เพราะนี่เป็นถ้วยเดียวที่เขายังทำไม่ได้กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่อาร์เซนอลครับความหวังไม่ได้อยู่แค่กับตัวเองอย่างเดียวเท่านั้นแม้อาร์เตต้าจะออกมาบอกว่าเราโฟกัสที่ทีมเราก่อนไม่ต้องสนใจคู่แข่งแต่ความเป็นจริงแล้วสามนัดที่เขาสะดุดไปนั่นเพราะว่า มันเสียสมาธิหรือเปล่า หลังจากนี้ครับเพ่งสมาธิให้ดีใช้เวลาสามนัดที่เหลือพยายามเอาชนะให้ได้ทั้งหมดเก็บแต้มและทำให้ดีที่สุดนอกจากนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ต้องเกิดครับมาไกลเกินกว่าที่คิดแล้วครับสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลและนี่คือเรื่องราวของทีมปืนใหญ่ ทีมที่ ถูกปรามาสครับว่าเป็นช้างที่อยู่บนต้นไม้วันหนึ่งก็ต้องหล่นลงมาและวันนี้หล่นลงมาแล้วได้แต่รอเวลาครับว่าจะได้กลับไปอยู่นั้นอีกครั้งในวันสุดท้ายของฤดูกาลหรือเปล่า คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ